อยู่แล้วนั้นถึงไม่มาออกไปท่าอยู่บางแค่สังทำหรือไปกินรันความอยู่ว่าหุ่นกู้ภัยแล้วน้องไอ้บ้านอยู่บาง
ได้บ่เอาก็ได้ แหม
สุดยอด นอนตารับแล้ว
<laughs> นอนตารับแล้วครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เอ้ยผู้ใดครับเจ้าของเครื่อง
ผมนี่แหละครับ
คอนวอยนี่คอนวอย
<laughs> ตอนแรกก็ตกลงกันคนละอย่าง
3 4 3 1 2โอ้ระบบเสียงดีเลยฮะไมค์ตัวนี้ไม่แพงนะฮะ โอ้เป็นกระดาษเลยเนาะ
หูอื้อเลยเห็นป่ะครับ
คือน้ำตาจะไหลเลยเนาะ
น้ำตาจะไหล
แต่สมกับราคา ก็ต้องสมราคาแหละ
ฮะ
ว่าไปว่าไปรถ
เอาเป็นไงครับไม่ตัวนี้เป็นไงครับฟังเสียงแล้ว
ไม่ทดีดังดีดีเลยหลงตัวเองก่อน เมียดาห้องใส่ไม่เมียกับบดาแหละก็เมีย
รู้ตัวเอง เออ
โอ้ยเสียงหวานหวานเลยเนี่ย โอ้สุดยอด
เห็นว่าตอนเพชรมาอยู่อย่างนี้นะ
เขาดีว่ามันดูดีป่ะครับ
ดูดีไม่เบาพอ
บอกสรรพคุณนี่
แต่พระคุณนี่ไม่หัวหาเก้าป่ะหรือหาแปดเนี่ย
หา เฮ้ยมันบ่มีหัวนั่นครับ
โอ้อันนี้สมมติเนาะโอ้คือว่าห้องม่วนใช่
แม่นครับ แม่น
ดูสอง
มันฮอนเอฟเฟกต์บ่ครับ
แม่นที่ไปเคยดันนั่นอะไร
แม่นอันนี้ปิดเอฟเฟกต์ละ
เสียงเพราะว่าเสียงไม่ค่อยมี
อืม
เพราะว่าไปพาท้องสิ้นเหลือ35,000สูบยาหลายหมอบอกห้ามดูดบุหรี่นะว่าสัน
<laughs> ห้ามดูดบุหรี่
ตอนท้องสิ้นบวม
ชอบมองชอบสิ่งชอบลิงชอบลวง คุยกันนานจองตะวันแทบใจหล่นสวง สองสองสองเท่านั้นแต่งงานกันปีนี้ต้องสวงรักจริงและจะไม่หึงไม่หวงถึงพี่จะควงสาวมามากมาย เชื่อใจและเชื่อใจเถิดพี่น้องรักคนดีดินฟ้าสลายขออยู่สองคนกับพี่ไม่ขอใยดีเชื่อเถิดพี่ชาย จะให้นวดหลังบีบเอวน้องพักที่แล้วทำอะไรก็ได้ถ้าคนพี่แต่งงานกับน้อง ถ้าคนพี่แต่งงานกับน้องใจคุณคู่ครองไม่บ่นเลยพี่ชาย โอ้ยได้แฟนน้ำหักอายคือใส่หักแห่คือดินหักแม่คือน้ำหักน้องคือนักร้องชอบหักเมาไหมคือนักร้องชอบหักเมาไหมคือประสงค์สารใจพี่นังเลยพี่มีเป็นเพิงสาวคนกะสร้างเสียวเฮียรอเสียวอายแสดงหักอายแล้วใส่หัวกันขึ้นใส่กะวันกัน
แน่รถละ
หรือสิให้นางหาเลี้ยงพี่ยอมทุกกินทุกที่แค้นใส่พี่จ้า หากแค่มากมายเชื่อพี่ชายไม่มีปัญหา อะไร ก็ได้ ใส่ไปตายนั่งพอบอกว่า ให้ปีนลงใส่หน้าผากระโดดลงมาพื้นดินก็ เอา ใส่ เขา จ้างกับกูน้องก็ จะเข้า ใส่ เขาคำเพื่อง้องคำน้องก็ จะเข้า ให้ยืนเอาหัวโขกต้นเสา ทุกคำทุกเช้าเพราะรักพี่ก็ยอม โอ้ยน้องชายกินกระบอกยามนอนกะกองถนนไว้ในบ้านแม่หมอยามเดือดร้อนน้องสิเกี่ยวคนเดียวให้พี่น้องมันเหนือบอกใจเจ้ายามมันเขาเชิญเลยอย่าสั่นสื่อเตียงน้อยๆคนเล่นแต่ไก่หักไว้คงบ่ผิด หักไว้คงบ่ผิดบังเรื่องสตางค์เงินทองถ้าดอกเบาซ้ำถ้าดอกเบา ซ้ำ แล้วก็ข้อมูลสในรอบนี้ฝากก่อนพยายามเรียนกันลำยาวๆกันละกันนะคะ
เขาลงเฟซไลฟ์สด
เฝ้านอนคอยพี่บางแคเก็บผ้าเก็บแพและที่นอนมนมนมุงมุงรับเงินเดือนจากภาคเหนือจากกรุงไปตามบักหุงที่บ้านนาของ เรา หาผ้าห่มที่งาพื้นเดิมกระเป๋าใบเดิมให้มาแม่แม่แม่เรา พี่สัญญาจะกลับอีสานบ้านเฮาซื้อของจนเอาพ้นพ้นละมากลากไป ที่คนมีคงปองมาอยู่แล้วนัดถึงไม่มาที่คนมีคนปองมาอยู่แล้วนัดถึงไม่มาของไปถ่ายบางแค่สังทองหรือไปกี่รันวังอยู่ว่าบนผู้ภัย
เออบ่เอาก็ได้
ก็มองไห้บ้านอยู่บาง
เนี่ย
สุดยอด นอนตาลับแล้ว
<laughs> นอนตารับแล้วครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เอ้ยผู้ใดครับเจ้าของเครื่อง
ผมนี่แหละครับ
คอนวอยนี่คอนวอย
<laughs> ตอนแรกก็ตกลงกันคนละอย่าง เอ้ยเฮาต้องเว่าไทยหรือเว่าอีสานครับ
ดีครับดีครับ ผม
ปนก็ได้ปนก็ได้
เอาปนกันเนาะตอนนี้
แต่ผมอยู่กรุงเทพ20 กว่าปี
เอาตอนนี้เขาอยู่กรุงเทพบ่ครับ
อยู่กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพก็อีสานเนาะ
เขตหนองจอกครับ
โอ้ อันนี้เดี๋ยวว่าไทยดีกว่าเฮาเออเราอยู่กรุงเทพ วันนี้เราอยู่กรุงเทพชุดนี้อยู่กรุงเทพ
ครับผม
นะครับ
ชุดลากยากครับพอลากไปลากมาขี้เกียจตั้ง
ชุด ชุดลากหญ้า
ลากไปลากกับพื้นครับลากหญ้าครับ
ลาก ลาก ลากผ่านหญ้า
ลากผ่านหญ้าครับเสียงพอไปได้นะครับ
เสียงพอไม่ได้ เออวันนี้มีปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆครับนี่
โอ้กินกันทุกวันครับโน่นปลาก็มีครับโน่นบ่อปลาก็
บอกปลา
ไป
มีครับบ่อปลาโอ้
ใหญ่โตโมโหลานครับผม
บรรยากาศนั่งริมนี่โน่นฮะ
โอ้
สถานที่อาจจะคับแคบไปนิดหน่อยนะครับผม
โห คับแคบมาก
อาจจะคับแคบไปหน่อยนะครับผม้
โอ ย คับแคบมาก
คับแคบมากครับผมจอดรถจอดลาอาจจะเบียดเบียดกันหน่อยนะก็ด้วยความจริงใจด้วยความจริงใจครับผม
รถเยอะครับอยู่นี่รถเยอะครับเนี่ยโอ้โหข้างในก็มีผมนะครับ
อู่ซ่อมอู่ซ่อมอู่ทำสี
อ๋อทำสีใช่ไหมครับ
สีรถครับผม
โน่นอีกอู่นึงอยู่ข้างหน้านะครับอันนี้บ้านแกเพิ่งเสร็จ
อ๋อ
เพิ่งเสร็จ
บ้านแก
อ๋อ
เพิ่งจะย้ายเข้ามาครับผม
อ๋อ บรรยากาศ
ไว้สำหรับนั่งกินเหล้าเปิดเพลงไว้ร้องเพลงก็ไม่มีใครว่า
อันนี้ชุดฟังเล่น
ชุดฟังเล่นครับผม
ชุดฟังเล่นครับ
ฟังเล่นไม่มีชื่อทีมงาน
นะครับ ชื่อทีมงานอายศิลป์อายศิลป์มี
ชื่อทีมงานไหม
4-5 คน
ออยศิลป์
อายศิลป์
โอ้ย คนกรุงเทพเพิ่งได้ตั้งชื่อว่าออยเนาะ ออยเนาะ
ชาตรีมิวสิก
อ๋อชาตรีมิวสิก
ครับเพราะว่างานผมเดือนหนึ่งก็ประมาณ30 ครั้งนะครับเพราะว่างานจ้างเราไม่ไปเราไปแต่งานฟรีครับ
โอ้
งานฟรีงานขอแรง
งานขอแรงเพราะว่ามีเพื่อนเยอะ
งานฟรี
งานฟรี
พรุ่งนี้ก็ไปอีกครับผม
พรุ่งนี้ก็ไปวันนี้ก็ไปอีก
500 บาทครับ 500 บาท 2 วันครับ2
500 บาทต่องาน
วัน1 คืน500 บาทครับผม
<laughs>
ก็คงจะไม่มีใครจ้างแล้วล่ะ
ค่าอะไรครับ500
ค่าคอนวอยคนยกของครับคน
คอนวอย
อ๋อ
ยกของ
แต่
ลูกพี่บอกไม่เป็นไรเราอยากการชื่อเสียง
อ๋อ
เราอยากดังเราต้องการชื่อเสียงเรื่องเงินเรื่องเล็ก
เจ้าภาพจ้าง500
ถูก
แต่เจ้าของเครื่องใส่ซอง
ได้ตองช่วยอีก 2,000
เออ
เป็นคนมีน้ำใจครับเอาดูรูปร่างว่าหน้าอิ่มเอิบไหมเป็นคนช่วย
ดูหน้าตาเหมือนคนกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัดดูดิ
นะ
เออ
คือเสียงดังฟังชัดแล้วก็เป็นคนมีนิสัย
เออ
ออบอ้อมอารีเพื่อนฝูงรักแล้วก็
เออ
รักเพื่อนฝูงเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบ
ใช่ครับ
เอา
ใช่ครับ
อะไรถ้าแต่คือว่าเป็นคนจริงใจ
ไม่เอาเปรียบใครครับเวลายักให้โลก็แกล้งมึนครับว่าใครยักอ่ะ
เออ
เฉยอยู่
ถ้าจับมือไม่ได้ก็ปล่อยไว้ก่อน
จับมือไม่ได้ก็แกล้งเฉยอยู่ตีมึนครับ
เออ
พูดเล่นครับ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 ผมจริงๆไม่มีอะไร
อัน อันนี้คนพูดนี่เสีย5 ล้านใช่ไหมเมีย
อันนี้เสียชัดครับเสียชัดนี่ฮะ
ผม5 ล้านครับตอนนี้ผมมี5ล้านครับผม
เมีย ยังไงครับเมียจ้างยังไงนะครับ
นี่เสียชัดรู้จักเสียชัดไหมครับ
ตอนนี้เสียจ้างให้อยู่5ล้านครับผม
นี่แหละ
เมียจ้างเลิก
เมียจ้างให้ผมอยู่5ล้านครับผม
อ๋อเมียจ้างให้อยู่ไหม
ถ้าอยู่5ล้าน
อ๋อ
ถ้าต่ำจาก5ล้านผมไม่อยู่ผมจะไปเมียจ้างให้อยู่5ล้าน
อ๋อ คิดหนักใช่ไหมครับ
ตอนนี้กำลังคิดก็มือก่ายหน้าผากทุกคืนเลย
คิดหนัก อ๋อ
กูจะไปดีไหมเนี่ยเมียจ้าง5ล้านให้อยู่
เออ
แต่เราต้องอยู่เพราะเราเป็นคนรัก
ครับ อ๋
เมียรักเดียวใจเดียว
อ อ๋อ5 ล้านนะ
แต่หัวใจมีหลายห้อง
5 ล้าน
ก็แบ่งไป4ห้อง
เออ
แต่เราเป็นคนรักเดียวใจเดียวคนรู้ไม่หล่อเสียงดังฟังชัดแต่ว่ารักใครรักจริง
เออ
รักใครรักจริงครับ
อ๋อทำไม
ร้องเพลงนี้ปาก
เมียถึงจ้าง5 ล้านครับอ๋ออ๋ออันนี้ก่อน
ก็เพราะว่า อาจจะเป็นลีลาหรือท่าทางหรืออะไรแท้แต่อันเนี้ยคือความประทับใจของเขา
เออ แต่ แต่ว่าเหนื่อยใช่ไหมครับ โอ
ใช่เพราะว่าเราเห้นื่อยเขาก็ต้องให้ความเห็นใจกับเราครับผม
ร้าน ร้านอะไรครับ
ฮะมีร้านไก่ย่างร้านหมูปิ้งร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวขาหมูนี่จะร้านผักนี่จะสร้างใหม่อีกแล้ว
เออ เออ
ร้านขายของทะเล
ร้านที่หกอะ
กำลังร้านที่หกไก่สะผากอยู่นี่ว่าจะไปดีไหมเนี่ยจะอยู่ดีไหมเนี่ยจ้าง5
โอ้
ร้านแล้วเนี่ยร้านทะเลนี่มันเหนื่อยนะ
อ๋อไม่ใช่เงิน
มันเหนื่อยแต่มันเค็มไงมันเค็ม
เออ
นี่รับจ้างด้วยอันนี้สวดนำเนี่ยสวดนำเนี่ย
อ๋อ อืม
ผมเป็นพิธีก
สวดนำ อ๋อพิธีกรด้วย
พิธีกร
รงานตบงานบวชงานแต่งงาน
เป็นพิธีกร
จ้างเลิกกันงานอยากให้อยู่งานอยากแตกแยกกันเรียนเชิญผมได้เลยครับผม
โอ
วันลอยกระทง้ร้องอยู่คนเดียวโอ้ยจับมาอยู่คนเดียวนักร้องไม่ได้ร้องหรอก
ก็ต้องถือไม้ถ้าเราไม่ถือไม้แล้วใครจะถือล่ะเข้ามาถือให้เราล้อมมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
เออ เออ เออใช่ครับ
ใช่เราต้องถือไม้ถือทั้งคืนเลยไงถ้าอย่างให้พี่ถือให้ผมหน่อยมันก็ไม่ใช่ไงเราก็ต้องถือเองใช่ไหมครับผม
เออ เออ เออใช่ครับใช่
แต่ผมเป็นคนไม่มีคน ง่ายๆเป็นคนจริงใจรักเดียวใจเดียวรักจริงครับผม
อ๋อ อ๋อ
มีอะไรก็ แสงชัยฮะแส
เออ
งรัดกระบังครับผมแต่ตอนนี้มาอยู่หนองจอกแล้วเปลี่ยนเป็นแสงหนองจอกแล้วขอย้ายหน่อย
เออ
นี่เด้ออันนี้ชาตรีนาอุบลนะ
ครับผม ชาตรีนะอุบล
นาอุบล
เออ ทางนู้นนาอุบล
นาอุบลคิวตการ
นาอุบลนี่คือคนอุบลนะ
อุปาทิสาร
คนอุบลคนอุบล
คนอุบลครับ
เออคนอุบล เอ้
คือคิวตการ
แสงหนองจอกพึ่ง
นี่
มาหากินอยู่กรุงเทพมาหากินกรุงเทพที่ผ่าปี26
ได้ครับผม
ปีแล้วครับ
26 ปีแล้วครับ
26 ปี
โอ้
ตั้งแต่ถนนดินแดงก็กลายเป็นกรุงเทพแล้วบัตรประชาชนเพราะว่าพ่อแม่ก็คัดออกจากกองมรดก
<laughs> ว่ามรดกหลายก็มู่แล้ว
บอกครับเขาบอกว่ามันพลาดหลายว่าสัน
<laughs>
สมัยไปก่อนไม่รุนมันดื้อหลายมันว่า
เออ
คัดออกเลย
โอ้ครับ
แล้วผมต้องขอขอบคุณนะฮะขอบคุณคุณพี่ชื่อพี่โบ๊
โอ้เจ้าของเอบอสออดิโอ
อ่าครับ
ทออดิโอครับผมก็เป็นคน
บอส โอ้สุดยอดเลยปรับเสียง
ผมดูทุกคืนนะฮะผมกดไลค์แล้วก็ดูฮะดูผมดูความ
ดูนี่ในบ้านเรื่องจริงไม่ได้โกหกนี่
ครับ
โอ
ผมดูพยายามดูแล้วก็อันนั้นก็กดไลค์นะฮะถ้าไม่ดีจริงผมไม่แนะนำมาแล้วก็เพื่อนฝูงก็คงไม่เอามาหรอก
้ อ๋อ ครับ
ผมแนะนำก็คือกดไลค์มั่งกดแชร์มั่งอะไรก็คือถ้าคนดีเราก็สนับสนุนว่าคนไม่ดีเราก็ไม่ดูครับผมดูฮะ
อ๋อ อ๋อแล้วดีขึ้นไหมครับดีขึ้นไหมครับ
โอ้เสียงตู้ลำโพงผมซื้อมา
โอ้โหเสียงดีครับสุดยอด
3,000
เมื่อ
เออ
กลายเป็น 10,000 บาท
กี้เสียงเปิดมันอยู่ในตุ่มอ่ะ ตอนนี้ออกจากนอกตุ่มแล้ว
เออ อ๋อ
มันกลางวานแล้วกี้อยู่หมุนในตุ่มอ่ะ
<laughs>
ตามมาปั๊บนี่ ดีมากแล้วครับต้องขอขอบคุณ คุณออส
เออครับ
โอริโอนะฮะที่ว่าให้ความสนับสนุนแล้วก็มาช่วยช่วยปรับช่วยจูนแล้วก็
ครับ เออ
ขายอุปกรณ์อะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเชื่อถือได้ฮะแนะนำช่วยถือได้นะครับใครสนใจนะครับขอเรียนเชิญติดต่อนะครับคุณโอ๊ตนะฮะโอริโอ
แนะนำ
ครับ
นะครับ
สารคาม
สารคามครับตัวจริงเสียงจริงแล้วก็ไม่มีหลอกมีลวงนะครับ
สารคามครับ เออ <laughs> โอนโอน
อันนี้ของจริงครับผม
โอนเงินให้ผมตั้งแต่ผมยังไม่มา
ครับผมเชื่อใจฮะไว้ใจฮะไว้ใจเพราะว่าเราดูกันนาน
โอนหมดเลย
ผมโอนให้หมดเลยก็คิดดูดิ
แล้วเราไม่ใช่เพิ่งดู
เออ
โอ้มีที่ไหนโอนให้หมดแล้วต่อสักคำไหมถ้าอีสานเราต่อผมดูแล้วผมไม่เคยต่อนะ
เออ เออ ไม่ต่อเลยครับ
ผมไม่เคยต่อสักบาทเดียวน้อง
ผมดู ครับดีใจฮะ
20,000 ได้ไหมหรืออะไรได้ไหม
ดีใจ เห็นตัวจริงเสียงจริงแล้วก็
เออ
โอ้โหแบบประทับใจมากครับประทับใจมากครับผม
เออ โอ้ขอบคุณมากครับ
ก็ถามว่าแพงไหมผมซื้อความสบายใจ
ซื้อความสบายใจ
เอ
ผมไม่ได้
ซื้อความสุข
อ
ซื้อแบบว่านั้นนะ
ซื้อความสุข
เพราะว่าน้องไปทำที่อื่นน้องบอกราคาอะไรแต่ว่าน้องทำให้พี่สบายใจพี่จ่าย
อ๋อ
เชื่อใจ
ถึงไหน
เออ
ครับเชื่อใจ
ถึงกัน
ครับ
ครับอย่าลืมนะครับผม ฝากด้วยนะครับคุณโอ๊ตโอริโอนะฮะคือเสียงจริงตัวจริงรูปหล่อแล้วก็นิสัยดีมากแล้วก็การทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ละเอียดอ่อนแล้วก็ ให้ใจกับลูกค้าลูกค้าให้ใจกับคุณโอ๊ตก็
อืม
รักติดตามนะฮะ
ครับ
ติดตามชมติดตามดูแล้ว
ตายได้เพราะคนนี้แหละ
กดขากดตะไคร้ให้คุณโอ๊ตด้วยนะครับผมแล้วก็ช่วยแชร์ด้วยนะฮะ
<laughs>
มีขาตะไคร้ด้วยเหรอ
ผมก็
เออขาดอะไร
เฮ้ยกด
<laughs> กดไลค์กดแชร์
เอ อ
กดไลค์กดแชร์
เฮ้ยกี่แก้วแล้วครับกี่แก้วแล้วนะ
ครับผมเป็นคนดีฮะ
ตายคนนี้
ทุกอย่างฮะของทุกอย่าง
พิธีกรเราสุดยอดเลยนะเนี่ย
คนที่ทำวงการนี้ต้องพูดจริงพูดจริงทำจริงแล้วก็เสียงดีจริงฮะถึงกล้าทำตรงนี้ฮะถ้าพูดจริงแล้วเอาของมาไม่จริงไม่ดีจริงทุกคนก็ไม่สนใจไม่ดีแต่อันนี้ผมเห็นกับตาแล้วได้เห็นกับตาได้ยินกับหู
เออ อ๋อ อืมครับ
ระดับหูเทพครับคน
นี่โห
ว่าใช่
นี้หูเทพนะ
ครับคนนี้เลยครับต้อง โอ๊ตโอเลโอครับอย่าลืมนะครับติดตามแล้วก็
<laughs>
ยกนิ้วยกนิ้วยกนิ้วดิ
สนับสนุน
เอ
ยกนิ้วดิ
อ อ่ะ
ผมกดให้เลยครับ
แล้วเป็นงาน
โอเคครับโอเคครับ
demo เหมือนงาน demo เลยเนี่ยดู
ครับผม
งาน demo เนี่ย
ครับผม
โอเคครับแค่นี้นะครับคลิปนี้ไว้ดูตัวเองครับ
ครับผมครับผม เยี่ยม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 